สวัสดีค่ะพบกับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีโรท่าตูมค่ะ วันนี้พามาอัปเดตอาการตกมันของพี่หนุ่มค่ะ แห้งหรือยังพ่อควาน แห้งหรือยังน้ำมัน น้ำมันยังไม่แห้งเลยค่ะ วันที่ 22นี้จะไปได้ไหมนี่
ไม่รู้
พี่หนุ่ม คอยดูก่อนเนาะ ยังไม่รู้ว่าไปได้หรือไปไม่ได้นะต้อง
ไม่ได้ก็เอาตาโน้เดี๋ยวไป
คอยดูก่อนโอ้ยไม่ไอกาตาคำน้อยจีแบบหน้าไหม
เขาเกลียด
บะมวยปะโทบอนจามเตอะ พี่หนุ่มสวัสดีครับยัง พี่หนุ่มสวัสดีครับยัง โอ้พี่โกสวัสดีอยู่ทางนู้นแล้วพี่โกก็ยังไม่แห้งพี่หนุ่มก็ยังไม่แห้งนะ ทำไมเหมือนแห้งๆเขาออกตอนเย็นบ่น้ำมัน เอาในคราบไอ้ ยังออกนิดนึงนะคะยังออกนิดนึงออกไม่เยอะนะคะ ก็ น่าจะใกล้แห้งแล้วค่ะ ว่าจะมาถ่ายคลิปตั้งแต่เมื่อวานนะคะมาถึงครึ่งทางนะคะมาเจอฝนนะคะมาเจอฝนกับ พี่เบอร์ดี้นะคะมากับพี่เบอร์ดี้นะคะ มากับพี่ มาเจอฝนก็เลยกลับไปคืนนะคะกลับไปบ้านคืน เพราะว่ากลัวน้องเบอร์ดี้เป็นไข้นะคะไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะกลัวเป็นไข้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังสอบนะ เสียงอ้อน อ้อนใหญ่เลยพี่หนุ่ม วันเสาร์นี้ก็เป็นวันเด็กเนาะพี่หนุ่มเนาะ จะได้รางวัลจากอะไรเนาะจากแม่แม่เนาะ จะได้ผลไม้จากแม่แม่ไหมเนาะวันเด็กเนาะ เดี๋ยวจะเอาผลไม้มาให้พี่หนุ่มได้ทานด้วยนะคะวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ น้องวาลอน้องบิ๊ก บิ๊กวาลอ ว่าบิ๊กเลย
บิ๊กได้ติดกล่องเพื่อ
ว่าบิ๊ก ว่าบิ๊กทางตู้เลย
นี่บิ๊กมันนี่
ไอ้ยักษ์บิ๊กวาลอ โอ้ยเมื่อกี้พี่หนุ่มจะนอนนะคะจะล้มตัวนอนทางนู้นนะคะแต่ว่า กลัวตัวจะเปื้อนนะ
บิ๊กเต็งกล่องที่เล่นเกียร์เรา โอ้ย เอาลงมาไหนเอาลง พลิก ลง
นอนเลยครับนอนเลย
พลิกเส้น
นอนเลยครับ
พลิกเส้นกล้องแล้วนะเพื่อเราอันใหม่
วันนี้ก็มาแต่เช้าเลยนะคะวันนี้
ลงแล้วลง
กินข้าวเช้าเสร็จก็มาเลยนะคะเพราะว่า ตั้งใจจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะแต่ว่า มาไม่ทันนะคะฝนตกโกดนะคะ พายุเข้านะคะฝนตก 2-3 วันแล้วนะคะ โอ้ดูนอนน่ารักมากเลยนะคะตะมุตะมิมากๆเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ โอ้ยอ่อนใหญ่เลยพ่อหนุ่ม ลุกทำไมเร็วแท้อย่าเพิ่งลุกลุกไปไหน
เอานิ่งนอนลง
ลุกไปไหนเร็วแท้
เอา
เนาะ
รับลงขาลง รับ เรียกเลย เอา
เริ่มแห้งแล้วเนาะ เริ่มแห้งแล้วนะคะนี่
เอา
น้ำมันจะออกตรงรูนี่นะคะนี่
เอาดิ
เริ่มแห้งได้แล้วค่ะ กว่าจะถึง22ก็น่าจะแห้งเนาะพ่อควานเนาะ น่าจะแห้งนะคะนี่ขี้อ้อนมากๆเลยนะคะสุดโลของเรานะคะ
นอนลง ไม่
อ้อนพ่อควานนะ
ฮะ
พี่หนุ่มชอบอ้อนนะ
ปลาหก
เดี๋ยวจะไปถ่ายทางนี้ให้ชมนะคะ นี่ ท่านอนของลูกชายนะคะ ลูกชายของแม่ๆนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ
เร็ว ดีไหม
นี่
เอา
นอนเล่นก่อน
รับเลย รับลงเลยรับดี
เนาะรีบลุกไปไหนรีบลุกไปไหน
รับ ดีไหมไหมเฮ้ย
เขาอยากนอนเขาอยากลุกแล้ว
เอา ลุกมาบิ๊กเจบิ๊กเจกูลง
เอ๊ะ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 
มา ตบ
วันเด็กนี้บ้านพี่หนุ่มก็มีขนมไปให้เด็กๆก็มีขนมไปให้เด็กๆด้วยนะคะก็ เอาไปบริจาคให้ทางสวนสัตว์นะคะสวนสัตว์ก็จะนำไปแจกเด็กๆนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ไปซื้อกับแม่ควานส้มนะคะ2
ลง
คนนะคะ
เอา
ขี้อ้อนเนาะเราเนาะพี่หนุ่มเนาะ อ้อนจังอ้อนจัง นี่มุมอีกมุมที่น่ารักของพี่หนุ่มนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะมุมนี้นะคะพี่หนุ่มจะเป็นช้างที่อ้อนนะคะอ้อนควานนะคะ ตอนพ่อยังอยู่ก็จะนอนกลิ้งไปกลิ้งมาเลยนะคะ เวลาพ่อเข้าไปเก็บขี้นะคะ
เดี๋ยวกอดไหม ติดเต้นที่ผมก็ว่าเอาหน่อยผม
นี่แบบนี้เลยนะคะ
กอด
วันนี้พ่อควานบอกว่าไม่อาบน้ำให้นะคะ เพราะว่าอากาศเย็นนะคะ ฝนตกด้วยนะคะ หนาวด้วยวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นหวัดเนาะพี่หนุ่มเนาะ
ดีไหม เอา ดี เอาไม่อยู่ เอา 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 นอนลงนอนลงดีๆนอนลงพี่แกเชื่อมลงอะไรเชื่อมลงรับลง รับมา
เอานอนอีกนอนอีกนอนอีก
เอา เอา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 กี่เมตร พูดแต่กล้อง
นี่เด็กๆวันเสาร์นี้ก็
โอ้
โอ้ยพี่โก้ทำอะไรคะพี่โก้ชนเสาทำไม
ไม่
ปวดหัวแล้วพี่โก้ นี่น้ำมันออกเยอะเลยนะคะ
เอา
แม่ท่านใดนะคะจะ
รับลงรับลง
ให้เด็กๆทานผลไม้ได้นะคะ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์เป็นวันเด็กนะคะ แม่ควานก็จะลงไม่เยอะนะคะ ลงพอที่จะให้ได้ทานนะคะ พี่โก้ก็ไม่ค่อยทานอาหารเลยนะคะ ทานหญ้าเลยนะคะ สังเกตดูต้นหญ้าจะเหลือเต็มเลยนะคะ
ดีป้า
นี่ค่ะ ก็เป็นอาการของช้างตกมันนะคะ ไม่ค่อยกินหญ้านะคะ
รับลงเลย
โก้ครับ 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 ดูพึ่งหู ฝั่งนู้นก็เป็นพี่คำน้อยนะคะ ยังไม่ออกจากคอกเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็สายๆเนาะ
ดูดิลงบน
วันนี้ฝนตกจะได้ออกไหมวันนี้
บนสูงขึ้น เนี่ยโอ้ยเอาบนสูงขึ้นลง
วันนี้ฝนตกหนาวนะคะ ไม่ได้ออกจากคอกนะคะ
มือบนสูงดิ
ฝั่งนี้ก็นอนเล่น ฝั่งนี้ก็อยากแย่งซีนนะคะแย่ง
บน
โอ้ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่พี่หนุ่มคนเดิมนะคะ กลับมาแล้วนะคะ กลับมาเต็มตัวเลยนะคะขี้อ้อนนะคะ อยากได้อะไรครับ เดี๋ยววันเสาร์ก่อนนะครับ จะเตรียมผลไม้ไว้ให้นะครับ
เออ
อ่ะขอบคุณครับไว้ก่อนเร็ว
เอาเดี๋ยว ครับ
ขอบคุณครับก่อนเร็ว ครับก่อนเร็วลูกเร็ว
ครับ
อ้าวพี่โก้ขอบคุณครับก่อนแล้วนุ่น
เดี๋ยว ครับ มวย
โอ้ดูตานะคะ ดูตา ตาโตมากๆเลยนะ
ดูเดี๋ยว มวย
โตแล้วนะพี่หนุ่มอย่านอนแบบนี้
ขี้อ้อนพี่หนุ่มขี้อ้อน
นอนทุกวัน
อ้อนพ่ออ้อนแม่อ้อนพ่อควานอ้อนแม่ควานเนาะ ไหวถึง22ก็แห้งเนาะแม่ควานเนาะวันนี้เท่าไหร่แล้วนี่
12
อีก9วัน10วันเนาะอีก10วัน ค่ะนี่ก็เป็นขนมนะคะ ที่ทางบ้านพี่หนุ่มนะคะ ได้เตรียมไว้นะคะ เพื่อที่จะนำไปให้ทางสวนสัตว์ของเรานะคะ แล้วก็ทางสวนสัตว์ก็จะแจกเด็กๆนะคะ ในวันเสาร์ที่14ที่จะถึงนี้นะคะ ก็อีก1วันเนาะอีก1วันก็จะถึงวันเสาร์นะคะ นี่นะคะ ก็หลายหออยู่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะนำไปให้สวนสัตว์กับแม่ควานส้มนะคะ จบแล้วพี่โนมสวัสดีครับเร็วๆ จบแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะครับรอๆก่อนเร็วครับรอๆก่อน ครับรอๆก่อน อ้าวพี่โก้สวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ